สวัสดีค่ะ เราจะไปกันต่อที่คอนเทนต์ต่อไปนะคะ เนื้อหาเกี่ยวกับ ศีลเสมอมาเจอกันค่ะ เก่าไปใหม่มา เริ่มกันที่ราศีมังกรแม่ธาตุดินค่ะ เราอ่านเชื่อมโยงนะ เชื่อมโยงกับดวงดาว หมุนรอบวงโคจร วันที่ 31 สิงหาคม 2565 ขอบคุณเพื่อนๆที่ยังสนับสนุนติดตามกัน นะคะ เป็นกำลังใจกัน เสมอค่ะ วันศีลค่ะวันนี้ ศีลเสมอมาเจอกันค่ะ มาเริ่มที่ ราศีมังกร แม่ธาตุดินค่ะ ดูสถานการณ์ของมังกรก่อนนะคะ การเงินค่ะ มั่นคง ด้วยลาภ ขยายผลออกไป การงาน ฐานะ ตำแหน่ง นะคะ ก็ได้ พบกับ ลาภผล ด้วยความขยันค่ะ สิ่งที่ได้ติดตัวมานะคะ ยศศักดิ์ตำแหน่ง ดีมากค่ะ เป็นมรดกสืบทอดมาทำมายาวนานแล้วค่ะ เชี่ยวชาญในงาน ที่ อยู่เบื้องหลังนะคะ งานนี้ ผู้เชี่ยวชาญในงานค่ะ ทำมายาวนาน รู้แจ้งสัจธรรมความจริง เกิดแล้วก็ดับ ดับแล้วก็เกิดใหม่ได้อีกค่ะ รู้แจ้ง หนทางดับทุกข์ด้วยความเพียร ก็ ทุกสิ่งเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป การงานนี้ เชี่ยวชาญมากค่ะ งานเก่าแก่ล้มลุกคลุกคลานมา ก็ได้ลุ้นต่อไปมีการเงินหมุนเข้ามาต่อเนื่องต่อไปเลยค่ะ การเงิน มั่นคง โดยลาภผล ขยันค่ะงานนี้ มฤตยูลึกลับเร้นลับ ได้เป็นโครงการระยะยาวที่จะทำต่อไปคนเก่งนะคะ ขาบุกรุกเข้าไปค่ะได้ทำทางงานทั้งการงานที่เกี่ยวข้องกับ เลือดลมแข็งขันขยันนะคะงานในห้องสุขภาพงานฟิตเนสดีค่ะ คนเก่งค่ะ คนรักสงบค่ะ ดวงพ่อไม้แม่ไม้ อีกงานหนึ่งก็ได้มาจากศาสตร์วิชา ลี้ลับนะคะจิตแพทย์ดีค่ะ ยศศักดิ์ตำแหน่งนี้ เป็นการ ทำให้ได้ลาภ ลาภการเงินดีค่ะ เป็นนักต่อสู้นะคะ สิ่งที่ได้มา ก็ชนะ นะ พึ่งพาตนเองตั้งแต่เล็กแต่น้อยจนเติบใหญ่ค่ะอันนี้ก็จะมีเกณฑ์ มีรถสักคันนะคะจากการเงิน ได้ลาภ มีโครงการค่ะ ก็ได้ติดต่อกับหุ้นส่วน คู่ค้า นะคนไกลค่ะ มีเกณฑ์เป็นชาวต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นต่างประเทศ เป็นบุคคลที่กล้าหาญนะคะแข็งขันขยัน ภายนอกขึงขัง ภายในนิ่มนวลอ่อนโยนค่ะ พบแล้วก็จาก เป็นเรื่อง ของความจริงของชีวิตนะคะ ไม่มีอะไรมาและไม่ไปเตรียมพร้อมเตรียมตัว The Death ก่อน The Death นะคะ คนเข้มแข็งทั้งทางกายและจิตใจค่ะ ไปดูค่ะ ว่า คนรักเก่าเริ่มที่คนรักเก่า ศีลเสมอมาเจอกันอันนี้ก็ได้การเงิน เป็นเงินทุนหมุนเวียนนะคะ จากต่างชาตินะ ต่างถิ่นค่ะเป็นนักเดินทาง ชีวิตต้องสู้นะคะ จึงจะได้มา นี่มีเกณฑ์ก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงเช่งนะคะ ยกย้าย จะมีรถสักคันเพื่อการเดินทางยกย้ายเปลี่ยนแปลงชีวิตค่ะ มั่นคง กับการลงทุนกับการงาน รู้แจ้งสัจธรรมความจริงค่ะ เดี๋ยวมันก็ผ่านไปนะไม่ประมาทกับชีวิตแล้วค่ะ พึ่งพาตนเองได้นะคะ อยู่ลำพังคนเดียวก็อยู่ได้ เป็นคนเก่งนะคะ มีพลังเหลือเฟือ สุขภาพดีมาก ศีลเสมอมาเจอกัน คนรักเก่าค่ะ คนรักเก่าคนไกลค่ะ คนหล่อคนสวยค่ะ เป็นคนมีชื่อเสียง แต่งงานมาแล้วนะ มีบุตรมาหนึ่งนะคะ เป็นเดอะสตาร์โดดเด่นดัง เป็นศิลปินผู้โด่งดังค่ะ การเงินดีมากค่ะ มั่นคงมากค่ะ หลักแหล่งลาภผลที่อยู่อาศัย Work from home มีชื่อเสียงนะคะ เป็นคนสวยคนหล่อโออาโรรา ณ สถานที่ ที่ผู้คนแวะเวียนไปมานะ สถานที่มีชื่อเสียงค่ะ ณ เมืองกรุงแห่งหนึ่งนะ อันนี้คนเก่า มีธุรกิจการงานเป็นของตนเองค่ะ ได้ทำการงานที่เกี่ยวข้องกับชาวต่างชาติต่างประเทศค่ะ มาร่วมชุมนุมกัน มีความรักแล้วมาเริ่มต้นใหม่นะแต่งงานแล้วผิดหวังนะเริ่มต้นใหม่ค่ะ ความรักเก่าๆนั้นเกินจะทนนะ คนใจดีใจบุญสายเปย์นะคะ ไม่เอาเปรียบใคร ไม่ชอบให้ใครมาเอาเปรียบด้วย งานบุญนี้ก็แบ่งไปทำบุญ หาใครเลิศเลอ perfect ก็ยังคงอยู่โสดนะคะ คนมีชื่อเสียงค่ะ คนสวยคนหล่อเป็นศิลปินผู้โด่งดังค่ะ The Sun ยศศักดิ์ตำแหน่งของคนไกลเนี่ยนะ รักผิดหวังเนี่ย ตอนนี้หาใครเลิศเลอ perfect ยังไม่เจอ The Sun คนไกลค่ะ อาทิตย์เป็นมิตรกับครู คนไกลเนี่ยนะ เป็นเพื่อน คนไกลของชาวมังกรค่ะ นะ คนดังค่ะ ดำรงชีวิต ด้วยความสดใสเบิกบานนะมีชื่อเสียงค่ะ ไปดู คนใหม่ดูสิคะ ศีลเสมอมาเจอกัน อันนี้รักจริงหวังแต่งนะคะ ข่าวดีที่รอคอยค่ะกำลังรอข่าวดีค่ะ จะได้เริ่มต้นใหม่ รอข่าวจากใครล่ะ ก็รอจาก ชาวมังกรไง ดูคนใหม่ค่ะ คนใหม่นี่ก็มหาเศรษฐีแล้วค่ะโชคดีที่สุดเลย จะจับจ่ายใช้สอยอะไรก็ได้นะ มีธุรกิจเล็กๆของตนเองนะโชคดีของเขา คนรัก แต่ปางก่อนหมุนเวียนมานะคู่แต่ปางก่อนค่ะ มีครบทุกอย่างแล้วค่ะเนี่ยนะเข้มแข็งมีบ้านรถหลักทรัพย์ที่ดินกับธุรกิจของตนเอง ไม่ปล่อยให้โชคชะตาฟ้าลิขิตต่อไปนะ รวยแล้ว นะชีวิตหมุนเวียนเปลี่ยนไป กงล้อกงเกวียนเริ่มทำงานลงมือทำ มีครบทุกอย่างแล้วค่ะ มีธุรกิจอสังหาใหญ่โต อันนี้ก็ ทำการงานแข่งขัน มีความโดดเด่นค่ะ เป็นเดอะสตาร์ ดาราดังโดดเด่นดังเศรษฐีค่ะมหาเศรษฐีการเงินเนี่ย มั่นคงมาก ความมั่นคงนี้ได้ลาภ ลึกลับเร้นลับ มีคนรักใหม่ค่ะ มีคนรักแล้วค่ะ ขัดแย้งกับกลุ่มเพื่อนร่วมงานค่ะ มีปัญหากับเพื่อนบ้านค่ะ เป็นท่านพี่นี่เองนะ รักจริงหวังแต่งแต่ก็มีกันปัญหากับเพื่อนร่ำ กับเพื่อนบ้านค่ะ อังคารราหูครูท่านทักท่านพี่เนี่ยได้ลาภนะโลภมากลาภหายค่ะท่านพี่ มีลาภลึกลับเร้นลับ กับการกระทำการงานกิจกรรมปัจจุบันกรรมนะกิจวัตรประจำวันนะมีคู่แล้วค่ะ นะ สุขเจ็ดอาจารย์เจ้าว่ายังไงเล็งมาที่ชาวมังกรนะ มีคู่แล้วค่ะ หวานอมขมขื่นค่ะ มีคู่แล้ว นะเป็นนักการเมืองนักปกครองนะ มีบ้านเล็กบ้านใหญ่กันเนี่ย เงินเหลือใช้เหลือเก็บมานะ ศีลเสมอมาเจอกัน นะอันนี้ คู่แต่ปางก่อน เนี่ย คำว่าคู่แต่ปางก่อนเนี่ยมีที่มานะคะ คู่แต่ปางก่อน ข้ามภพข้ามชาติ มาเจอกัน แต่ ไม่รักษา คำพูดนะ จึงไม่ได้ กลับมาร่วม ใช้ชีวิตร่วมกันอีก เป็นคนที่ใช่ค่ะ คุ้นหน้า มีเหตุให้ ต้องได้ห่างกันออกไป นะ ทำตามสัญญาไม่ได้นะท่านพี่ ศีลเสมอ มาเจอกันค่ะ คู่อดีตชาติค่ะคนรักใหม่ นะงั้นก็ นะเนี่ยที่หมุนมาเนี่ยชาวต่างชาติหมุนเวียนเอาพ่อไม้แม่ไม้ มีลูกติดก็คือเขาเนี่ยแหละ แต่ไม่สามารถ ทำตาม คำพูดได้ เป็นคู่แท้นะคะ อันนี้ก็คนรักเก่า ทางนี้ก็คือ คู่แท้เหมือนกัน สัญญาค่ะไม่สามารถ ทำตามคำสัญญาได้ คำแนะนำให้กับ คู่ศีลเสมอมาเจอกัน ก็ต้องอยู่โสดต่อไปอะนะ มีมาให้เลือกเป็นคู่เลย ตนเองก็ พระพฤหัสปัญญาบริสุทธิ์นะได้พบเพื่อนคนไกลมาเป็นคู่ค่ะ ตนเองนะคะอุปสรรคปัญหานะ โสดค่ะ สันโดษ มาเป็นคู่เลย จันทร์โฉมตรูพุธนงเยาว์นะคู่มาเป็นคู่เลยค่ะ นะมีปัญหา ในเรื่องลาภผลก็มุ่งไปที่การค้า ปัญญาบริสุทธิ์เหมือนมีทรัพย์อยู่นับแสน เป็นนักโภชนาการ งานสอน นะใฝ่รู้เรียนรู้นะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองได้ทำงานสองงานค่ะงานทางไกล งานนี้ก็ได้ติดต่อค้าขายกับคนต่างถิ่นแดนไกลลงตัวแล้วค่ะฉลองความสำเร็จ ประสบความสำเร็จเป็นมืออาชีพค่ะมีชื่อเสียงอยู่ในระเบียบประเพณีนะคะ งานออนไลน์งานต่างประเทศ พบคู่นี้ก็ ข่าวทางไกลที่ล่าช้ามันล่าช้า คุยกันไม่รู้เรื่องก็มุ่งไปที่การค้าออนไลน์ทางไกลค่ะสำเร็จ งานวิทยุโทรทัศน์กัดไม่ปล่อยค่ะงานนี้ ครูบาอาจารย์นะเป็นโหราจารย์ก็ใช่ คนสวยคนหล่อมีเสน่ห์มีคนมาหมายปองแต่เลือกแล้วที่จะกัดไม่ปล่อยกับงานนะ ฉลองความสำเร็จกับงานนี้นะเริ่มต้นค้าขาย กับงานที่รักนะคนใจดี ใจบุญสุนทานนะชอบหมั่นเพียรถือศีลปฏิบัติธรรมนะ ก็ได้ลาภจากปัญญาจากงานทางไกลงานออนไลน์ งานสื่อสารงานต่างประเทศนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองแคล้วคลาด จากคน ศีลไม่เสมอไม่ได้มาเจอกันนะก็ รุกบุกรุกเข้าไปอยู่โสดสันโดษก็อยู่ได้เป็นคนเก่งค่ะ เข้า วัดฟังธรรมค่ะ Release ปล่อยวาง Let it go กับสิ่งเก่าๆค่ะ Inspiration ผู้นำแรงบันดาลใจค่ะ พระพฤหัส สติปัญญาดี สติปัญญาบริสุทธิ์นะคะได้รับพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง Inspiration มีแรงบันดาลใจ เหมือนนกน้อยโบยบินออกสู่โลกกว้างอิสระเสรีค่ะโสดสมถะสันโดษได้ทำในสิ่งที่รักด้วยหัวใจค่ะ นะมี ใจรักให้กับญาติมิตร ด้วยความรักเมตตา นะคะ เห็นผู้ใหญ่ โตเกินวัย นะท่านพี่อันนี้ก็ท่านน้อง Discovery ค้นพบเส้นทางสายใหม่แล้วนะคะ นักเดินทางเดินทางไปหลายรอบโลกรู้รอบตัวยังไม่เท่า มีความสุขสงบ สติก็ทำให้เกิดปัญญานะ มีปัญญาเหมือนมีทรัพย์ชีวิตสุขสะดวกสบายค่ะ นะอุปสรรคปัญหาผ่านพ้นไปนะคะ ตั้งแต่มฤตยูลึกลับเร้นลับนะคู่เนี้ย ไปเจอ คนทางไกลมาหมายปองมะเร็งนะคะแต่ด้วยความเข้มแข็งก็ แคล้วคลาดรอดปลอดภัยมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองป้องกันภัยค่ะ ศีลเสมอ ถึงจะได้มาเจอกันนะคะ พระคุ้มครอง รอดด้วยสติและปัญญา